สวัสดีครับ เอฟ ซี และพี่น้องทุกท่านครับ วันนี้พามาชมนะฮะ ชุดอัปเกรดเบาๆ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับ สิบเก้า ใบเทา เก้า ใบแดงนะครับ ติดตั้งลำโพงประตูหน้าและลำโพงประตูหลังนะครับ ในชุดอัปเกรด มี preamp อีกหนึ่งตัวนะครับ พร้อมกับ Power Amp ใต้เบาะนะฮะ นี่ฮะ การเข้าฟิวส์นะฮะ และการทำตู้เป็นตู้ปิดนะฮะ สิบ นิ้ว หนึ่ง ดอกนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมงานติดตั้งลงรถนะครับ เครื่องเล่นเดิมตัวรถนะครับ ปรับปรุงสัญญาณเสียงด้วย preamp เจ็ด band ตัวนี้ฮะ เป็น Power Amp จากค่ายกาเทียนะครับ นี่ครับ พลังขับอันล้นเหลือจาก Johnny Monitor สามร้อยจุดสี่ เป็น class D นะฮะ ตัวนี้ ประตูหน้านะฮะ ทำการ damp เราจะเห็นเลยนะครับ ด้วยแผ่น damp วาย เอส เค เป็น damp foil พร้อมกับใส่ลำโพงประตูใหม่นะครับ ของนากามิชินะฮะ ลงที่เดิมพร้อมกับ tweeter นะฮะ เดี๋ยวไปรับชมฝั่งด้านโน้นฮะ มาตามต่อด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายเราจะเห็นตู้ปิดนะฮะ ตีตู้เข้ารูปแบบนี้เลยนะครับ เป็นตู้ปิด ใส่ลำโพงหนึ่งดอกนะครับ เป็น sub สิบ นิ้วนะฮะ เป็นโครงปั๊มภายใต้แบรนด์กาเทียนะฮะ อันนี้เอาไว้ฟังนิ่มๆเลยภายในรถนะครับ เป็นตู้ปิดแบบนี้ฮะ โอเค เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะครับ มาฟังอีกหนึ่งบทเพลงฮะ เข้ารูปสวยงามตามโครงสร้างของตัวรถแบบนี้นะฮะ เหมาะสำหรับคนที่ชอบความดังมากกว่า sub box นะครับ ตู้ปิดอาจจะได้ยินเสียง Dust Cap นะครับ เป็นเอฟเฟกต์ของ Dust Cap กระดาษแบบนี้ฮะ โอเคนะฮะ เดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันหน่อยฮะ ทั้งสี่บานทำการ damp นะฮะ แล้วก็ติดตั้งลำโพงเข้าไปในตำแหน่งเดิมนะครับ แผ่น damp วาย เอส เค แบบนี้ฮะ นี่นากามิชิฮะ หกจุดห้า นิ้วฮะ ลงตำแหน่งเดิมครับ ทำ spacer ด้วยนะฮะ tweeter เช่นกันลงในตำแหน่งเดิม ฟังเสียงเครื่องเคาะนะฮะ ให้เครื่องเคาะสะอาดสะอ้านนะครับสำหรับใครที่ชอบงานสไตล์นี้นะฮะ ไม่ตัดเจาะรถ inbox สอบถามได้เลยนะฮะ ชุดนี้ราคาเบาๆฮะ เสียงดีแน่นอน สำหรับคลิปนี้นะลาไปก่อนนะฮะ เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ